เมืวันพฤหัสไปตรวจร่างกายที่สิริราเชเจอกับใส่นาสักเศษหมอให้ยามาลังหนึ่ง <c oughs> เป็นของที่ะระลึกบอกใช้ตอนมีอาการถ้าไม่มีอาการไม่ต้องใช้ เวลาแก่แล้วเรื่องเยอะเราชอบอวยพรนะให้อายุยืนมารัตนาหลวงพ่อให้อายุร้อยยี่สิบจะอยู่ด้วยกันหรือเปล่าเอาแต่ได้เนาะให้หลวงพ่อยายอยืนตัวเองหนีไปตายก่อนเห็นครูบาอาจารย์ที่อายุเยอะๆนะน่าสงสารนะ ลวงปู่ดวงดีองนั้นนะนอนเฉยๆอย่างนั้นนะทั้งวันทั้งคืนเลี้ยงท่านไว้เหมือนเลี้ยงเนื้อเยื่อปิดอาหารเนื้ไปอะปรี้คนเราได้ตายตามธรรมชาตินะดีที่สุดนะไม่ต้องยือนาน ยืดนานก็เจ็บนานอส่งงานบ้านฟังเพลินก็ฟังตอนแรกไม่ค่อยเข้าใจค่ะหลวงพอ่อแต่ว่าตอนนี้เริ่มเห็นความรู้สึกตัวเองมากขึ้นอ,อ่านความรู้สึกตัวเองไม่ได้มีอะไรหรอกไม่เข้าไปแทรกแซงไม่เข้าไปบังคับไม่อ่านบ่อยๆเดี๋ยวก็เก่ง เหมือนมีหนังสือสักเล่มหนึ่งอ่านยากอ่านแล้วไม่รู้เรื่องนะอ่านแล้วอ่านอีกเดี๋ยวก็รู้เรื่องใจนี้ก็เหมือนกันเป็นหนังสือที่อ่านยากซับซ้อนใจคนซับซ้อนที่สดุดหาอ่านไปเรื่อยๆหรือวันนึงก็แจ้งส่งคันบ้านรับหลวงพอ่อว่าไปก็พ,พยายามฝึกอยู่ครับตอนนี้รู้สึกตื่นเต้นมากครับ ถูกถูกต้องพยายามฝึกก็พยายามต่อไปนะแต่การพยายามปฏิบัตินะต้องอ่านใจตัวเองให้ออกพยายามแล้วโลภอยากรู้อยากเห็นอยากเป็นอยากได้อยากดีอนะไรเงี้ยอันนั้นไม่ถูกพยายามคือพยายามทำเหตุมีสติบ่อยๆ มีจิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวบ่อยๆนะส่วนผลจะเป็นไงก็แล้วแต่ผลมุ่งที่ทำที่เหตุมุ่งที่ผลนะอยากดียกนอ,นอยากโน้นอยากบรรลุอย่างนี้จะไม่มีวันได้เลยเหตุต้องขยันทำนะขยันทำเหตุที่ดีเหตุที่ชั่วก็ต้องละเหตุที่ชั่วคือตัวตัณหาความอยาก อยากโน่นอยากนี่กนระทั่งอยากได้มากผลก็ต้องละนะให้รู้ทันละด้วยการรู้ทันเมือโลภแล้วมีตัณหาแล้วทาเหตุที่ดีคือพัฒนาศีลสมาธิปัญญาขึ้นไปพอปัญญาแก่รอบวิมุตตก็จะเกิดเองไม่มีใครทำวิมุตตให้เกิดได้ต้องทําเหตุศีลส,สมาธิปัญญา ศีลทำให้สมาธิดีขึ้นสมาธิที่ถูกต้องทำให้เจริญปัญญาได้ในสุดก็เห็นความจริงของกายของใจได้เฝารู้เฝ้าดูมไปสมาธิที่ถูกต้องคือสภาวะที่จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวเวลาเราผิดศีลนะจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวหรออย่างเราเกลียดคนนี้อยากฆ่าเขาเนี่ยใจเราไม่อยู่กับเนื้อกับตัวใจไปอยู่ที่คนที่เราอยากฆ่า อยากขโมยใจไปอยู่ที่สมบัติอยากผิดลูกผิดเมียคนอื่นเนี่ใจไปอยู่ที่ผู้หญิงผู้ชายน้อนอะไรเงี้ยใจมันหนีไปฟุ้งซ่านเวลาโหกกนะใจมันฟุ้งซ่านเวลากินเหล้าเมายานะีใจมันขนองเฮฮาปาร์ตี้มังเศร้าโศกบ้างอะไรมัง้งจใจไม่ไม่รู้เนื้อรู้ตัวอยู่นี่เรามีสีเนีเพื่อให้มีสมาธิ นะให้ใจิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวมีสมาธิเพื่อให้เกิดปัญญาพจิตใ,ใจอยู่กับเนื้อกัตัวแล้วเรียนรู้ความจริงของกายของใจพเรียนรู้ความจริงของกายของใจได้มีมุตต์ก็จะเกิดรู้ความจริงแล้วกายไม่ใช่เราใจไม่ใช่เราก็นะาจะได้พระโสตบันเห็นความจริงนะกายนี้คือตัวทุกข์จะได้เป็นพระนาคา เห็นความจริงว่าจิตผู้รู้นี่คือตัวทุกข์ที่สุดแห่งทุกข์ก็อยู่ตรงนั้นแหละดูอยู่ที่รู้กายรู้ใจทําเหตุคือรู้กายรู้ใจบ่อยๆลาเหตุชั่วอยากบรรลุอยากได้ผลลาซะอย่าทำเพราะอยากช่วงช่วงนี้ก็จะดูมันรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ได้ดูลงไปตรงๆไม่ได้เห็น เห็นกิเลสตัวเองตรงๆมันเหมือนเราก็ยังแบบไปคิดเป็นอย่างนั้นอยู่ค่ะแต่ก็จะพยายามกลับไปดูเพิ่มนั่นเหมือนมันกําลังคลําทางบางอย่างค่ะเวลาเราภาวนานะถ้าเรายังไม่ถึงที่สุดแห่งทุกเนะี่ยมันจะมีอะไรบางอย่างที่เรายังไม่แจ้งยังสงสัยอยู่ต้องคลําต้องสังเกตอยู่นะงนั้นบางทีครูบาอาจารย์ท่านถามกันว่าอาจารย์สิ้นสงสัยแล้วหนระืออะไรเงี้ย ถ้ายังไม่สิ้นสงสัยยังคลําอยู่เคยคิดไหมใจมันไม่สิ้นสงสัยนั่นแหะถูกแล้วถ้ายอยู่ๆบอกสิ้นสงสัยแล้วตอนนี้สิ้นสงสัยแล้วมาอยู่ใกล้หลวงพ่อจะเบิร์ดกโหลกให้ความสงสัยกลับมาอีกภาวนาได้ดีมากนะใช้ได้ดีมากๆเลยดีนะ ยงชวนพี่เขาให้เจริญสติหน่อยนะทำบุญทำทานอะไรมันก็ดีหรอกแต่มันไม่ได้เป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานหรอกมันเป็นไปเพื่ออยู่กับโลกยังมีความสุขอ,อยู่วัดก็ฟุ้งซ่านเยอะเหมือนกันแล้วก็ตื่นเต้นเป็นลำดับลาดับไปค่ะเป็นไงตื่นเต้นเป็นปลำดับคือหมายความว่าเมื่อวานก็ ออมีมีนกยูงมีอะไรเงี้ยก็ตื่นเต้นแล้วก็วันนี้เมื่อก่อนมีเยอะวันนี้นะค่อยๆลมหายตายจากไปตื่นเต้นนะรู้เอาใครจำเป็นใครจำเป็นจะส่งกันบ้านขอจำเป็นจริงๆนะอย่ามชาชวนหลวงพ่อคุยเล่นเพราะว่าหลวงพ่อไม่ค่อยมีเสียงหรอก หลวงพ่อจะเรียกคนที่ยกก่อนเบอร์สิเบอร์สิองให้พวกปลุกโปลปทีหลังนี่เอาเอาลงไปเลยนะยีเบอร์สเบอร์แปเบอร์สิหนี่พวกเหลือแต่พวกยกช้าเดี๋ยจะดูก่อนว่าใครจำเป็นยกไว้พวกยกช้าจะเรียกบางคนเท่านั้น เบอร์สิบหกใจฟุ้งซ่านไม่มีอะไรหรอกนะไปทำกรรมฐานไปเบอร์สองชิดมากไปนะอย่าวความคิดมานำหน้ากว่าการปฏิบัติเอาลงได้แล้วตรวจกันบ้านให้แล้วเบอร์สิบเจ็ดนะอย่าไปเพ่งไวนะ้ยังบังคับจิตอยู่รู้สึกไหมขณะนี้บังคับอยู่ที่ปฏิบัติใช้ได้นะแต่ตอนนี้มันตื่นเต้นบังคับเบอร์สนะิบใจยังฟุ้งซ่านอยู่นะอยากรู้อยากเห็นอยากปฏิบัติ สงสัยว่าจะปฏิบัติยังไงอะไรเงี้ยรู้ทันมันไปใจมันสงสัยก็รู้ว่าสงสัยเบอร์สามยังเพ่งอยู่นะเอาลงเรียกเบอร์ห้าจดเบอร์ห้าไว้กับเบอร์เจเบอร์เจ็แต่เพ่งนะจินส่งกันบ้านหลวงพ่อไม่ต้องพูดหรอก หลวพ่อพูดแทนให้เบอร์สิบแปดอยู่ที่ไหนอย่ายึดถือในความคิดความเห็นเยอะเนะบอร์สิบแปดค่ะกลาบน้ำมสการหลวงพ่อคะ่ะหนูใช้อานาปนสติเป็นฐานนะคะนั่งดูร่างกายมันหายใจอื ดูร่างกายไปเห็นร่างกายมันบีบมันคั้นพอมันออบีบมันคั้นมันเห็นใจมันดิ้นรนใจมันไม่ชอบนั่นแหละไปทําต่อไปธรรมนาปัสสติให้หลวงพ่อดูซิจิตมันจงใจไปดูร่างกายหายใจมากไปมันจะเป็นการเพลงที่อึดอัดนิดนึงนะ ไปแก้ตรงนี้รู้ร่างกายหายใจด้วยใจที่สบายนะเบอร์สิบสองอยู่ไหนข้ากับนมัสการหลวงพ่อค่ะหนูส่งกันบ้านหลวงพ่อในรอบสองเดือนค่ะครั้งที่แล้วหลวงพ่อให้หนูไปเริ่มนับหนึ่งใหม่ทุกวันด้วยการสวดมนต์การเดินจงกรมนั่งสมาธิค่ะก็รู้สึกว่าจิตมีกำลังเพิ่มขึ้นค่ะก็เห็น การเกิดดับของอารมณ์ได้เร็วขึ้นค่ะก็รู้สึกว่าไม่ไม่จมอยู่กับอารมณ์นั้นนานค่ะก็ค่ะไปทําอีกไปทา <ำ S 2> ได้ดีอยู่ไปยี่สิบสองนูนเสื้อสีแสดหัหลังนมันสการกับหลวงพ่อ,อ,อมีกัลยาน,นมิทัก โยมว่าจิตของโยมอยู่ข้างนอกหลังจากนั้นโยมก็เลยรู้ว่าอะไรอยู่ข้างนอกอะไรอยู่ข้างในต่อมาก็เริ่มเข้าใจว่าจะจิตเนี้ยยึดกายยึดใจอย่างเหนียวแน่นมากไม,ไม่ไม่ทราบว่าตอนนี้จิตของโยมยังอยู่ข้างนอกอีกหรือเปล่าคะเพ่งไว้ข้างในเพ่งอยู่ข้างในใช่ไหมคะถูกก็เพง่งงั้นคะ่ะถูกก็เพ่งงั้นใช่ไหม <laughs> เห็นแล้วนี่เห็นแล้วก็ดูเอาใช่ค่ะจิตหลงออกพ้างนอกรู้ทานนะก็รู้แล้วเราก็ชอบมาเพ่งไว้ข้างในใช่ค่ะเนะมื่อสุดโต่สองฝั่งฝั่งหนึ่งหลงฝั่งหนึ่งเพ่งสองฝั่งนี้ไม่เอาจิตหลงไปข้างนอกรู้ทานนะหายใจไปพุโทโธไปเดี๋ยวมันก็กลับมาเอง นี่พออยากให้มันอยู่ก็ที่ไม่ออกนอกแล้วไปเพ่งอันนี้ก็ใช้ไม่ได้นะใช่ค่ะปล่อยไปให้มันเป็นธรรมชาติเข้ามาบ้างออกไปบ้างแค่มีสติตามระลึกรู้ไปเบอร์สี่ขอบคุณค่ะทำไมหลวงพ่อตอบพวกเราอย่างกล้าหาญที่พวกเราผิดหลวงพ่อเคยผิดมาแล้วเท่านั้นนะกาบนมัสการครับ ว่า,าไปลูกได้นำสิ่งที่มา <c oughs> ตื่นเต้นครับอขอการบ้านจากผู้ช่วยสอนท่านให้ไปดูใจสภาวะให้ดูอะไรนะดูดูสภาวะของใจครับเออเขาก็สารถูกแล้วครับ แล้วทีนี้ลูกดูไปมีแต่ความทุกข์มีความสุขเข้ามาเจือนิดนึงก็หายไปความสุขไม่เที่ยงครับแล้วทีนี้ลูกดูไปตัวล่าสุดก็คือสภาวะโลกนี้ไม่มี อะไรที่น่าอยู่ครับอืใจต้องเป็นกลางนะใจไม่ไปเกลียดโลกไม่ไปเกลียดทุกข์ถ้ามันเกลียดโลกมันเกลียดทุกข์ให้รู้ทันใจที่มีโทสะตัวที่เกลียดนั้นเป็นโทสะปกติประคองจิตไว้แบบนี้ไหมหรือตอนตื่นเต้นถึงทำตื่นเต้นครับเออถ้างั้นก็ไม่เป็นไร จิตยังไม่เข้าฐานดูออกไหมครับเราหายใจเล่นๆใช่ไมไม่บังคับจิตนะหายใจแล้วรู้สึกหายใจแล้วรู้สึกทำไปรตรงนี้รู้สึกไหมมันไม่เหมือนตะกี้เออเนี่จิตเข้าบ้านเป็นอย่างเนี้ยไปฝึกต่อไปใช้ได้อยู่ เบอร์แปดอยู่ที่ไหนอยู่ข้างๆข,ข้างหลังครับน้ำมสัสก,การค่ะหลวงพ่อวันนี้โยมจะมาถวายการบ้านนะคะไม่ได้ส่งการบ้านแบบหลังสุดนี่ปีเสร็จแล้ววันนั้นหลวงพ่อบอกว่าต่อไปจะเห็นทุกทีกนี้หลังจากนั้นมาเนี่ยแบบเวลาโยมอยู่ในกลุ่มเพื่อนฝูงหรือพี่น้องก็แบบเวลายิ้มหรืออะไรหัวล้อก,กับเขามัน มันเฟื่องเฟื่องนะะหลวงพ่อแล้วหลังจากนั้นมามันไม่มีความสุขแล้วมันมันก็ทุกข์ทุกข์ทุกขึ้นเรื่อยๆบางทีผัษสาอะไรมานิดนึงก็แรงบอกไว้แล้วนี่วันนี้จะเห็นทุกข์เจ้าค่ะมันคือแบบนี้เหรอเจ้าค่ะไม่ใช่หรอกแล้วแล้วเสร็จแล้วมันหนักหนักมากขึ้นเรื่อยๆจนมันมีโทสะค่ะเจ้าค่ะมันแล้วเอาไม่อยู่มันเหมือนเป็นคนซึมเศร้าไปเลยนะคะให้ดูให้ดูทันใจที่ซึมเศร้าดูใจที่มีโทสะแล้ว พอเมื่อสามเดือนที่แล้วอ่ะมีอยู่วันหนึ่งโยมนั่งสมาธิตอนเช้าปกติโยมจะํารูปแบบทุกวันไม่ต่ำกว่าสามสิบนาทีนะคะทีนี้วันนั้นโยมนั่งได้แค่สิบห้านาทีมันวุ่นวายมากเลยหลวงพ่อมันมันไม่ไหวโยมข้างในก็เลยบอกมันจิตเป็นอกุศลเราจะนั่งทำไมอย่างเงี้ยก็เลยไปน,นอนอพอวันที่สองก็ปกติมันจะไม่เหมือนเดิมแต่วันที่สองมันก็เป็นอีกคราวนี้ไม่ไม่ถึงสิบนาทียโยมก็ไปนอนอีกอ พอวันที่สามมันก็เป็นขึ้นมาอีกวุ่นวายมากคราวนี้ได้แค่ห้านาทีมันจะลุกแล้วเราโยมก็ข้างในมันก็บอกว่านี่เรากําลังจะโดนกินเลสลากไปแล้วหรอใช่มันลากมาสองวันแล้วแล้วโยมก็เลยบอกว่าไม่ไม่เอาละว, <c oughs> วันนี้เป็นไงเป็นกันไม่ยอมลุกอ <c oughs> แล้วโยมก็เลยนั่งนั่งเสร็จแล้วโยมก็จำำําคําพูดหลวงพ่อบอกว่าให้ดูโกรธสอนโกรธนะคะ <c oughs> โยมก็เลยไปดูว่าจิตมันวุ่นวายแล้วก็ไอ้ดูตัวนั้นดูมันไปแล้วมันไม่ใช่เราแป๊บเดียวมันโป่งล่งเบาขึ้นมาเลยค่ะแล้วมันก็เห็นรอยยิ้มอ่อนๆโชยออกมาแต่รอยยิ้มอ่อนๆเนี่ยมันเหมือนเยาะนิดๆนะหลวงพ่อโยมก็เลยไม่ทราบว่าที่เห็นนี่มันคือจิตหรือมันคือกิเลสเจ้าค่ะมันเห็นอะไรก็ช่างเถอะนะเจ้าค่ะแต่มันยังไม่ใช่มรคลหรอกอ๋อค่ะแต่ว่าหลังจากวันนั้นมามีกําลังขึ้นแล้วค่ะ เป็น<ด>ปกติแล้วค่ะเออไปทําอีกทําถูกต้อง,องใช่ไหมใช่คะของหนูว่าคอยรู้ทันกิเลสที่ยืนพื้นก็คือตัวโทสะนะค่ะเฉั้นเวลารู้สภาวะแล้วมีโทสะแทรกรู้ว่ามีโทสะไปใจจะได้เป็นกลางค่ะจะไป<ต>มีโทสะซ้อนโทสะอีกลหะออ๋อเจ้าค่ะขอบพระคุณเจ้าค่ะเปิดสิบห้า อยู่ที่ไหนเมนื่อสิบห้านั่งนั่งเก้าอี้อยู่นะกราบนรมัสการเจ้าค่ะหนูเข้าใจว่าตัวเองมีจิตตั้งมั่นดีเจ้าค่ะแล้วก็เมื่อมีจิตตั้งมั่นเนี่ยมีจะมีความวิเวกเข้ามามีอะไรนะความวิเวกเจ้าค่ะความเงียบสงบอืมแต่ในความเงียบสงบนั้นเนี่ย มันไม่เงียบเจ้าค่ะม,มันจะเห็นหัวใจที่เต้นแล้วก็ทําให้ตัวข้างบนโยกทั้งหมดห<ต>ดูดูดไปแนละ้วไม่มีอะไรเป็นตัวเราดูอย่างนี้ร่างกายหัวใจที่เต้นไม่ใช่เราความรู้สึกนึกคิดทั้งหลายไม่ใช่ตัวเราปกติจิตเหมือนตอนนี้ไหมตอนนี้เนี่ยตื่นเต้นแต่จิตประมาณประมาณนี้เจ้าค่ะคือเหมือนจะจะอยู่กับอยู่กับตัวเยอะปกติจ,จิตเป็นแบบนี้ไหม ไม่แรงขนาดนี้เจ้าค่ะเออถ้าอย่างนี้ใช้ไม่ได้นะค่ะอย่างนี้เพ่งอยู่ยนี้เพ่งนะคะเจ้าค่ะคือเมื่อปล่อยปล่อยให้มันทํางานให้เป็นอิสระจริงๆค่ะ,ะมมมเมื่อเมื่อสักปีครึ่งที่แล้วเนี่ยตอนที่หนูโกโรธเนี่ยมันมีมวลมันมีมวอลอารมณ์เข้ามาตรงหน้ามันเป็นอยู่ตรงวนวนวนมันเหมือนเอาแม่เหล็กคั่วเดียวกันเนี่ยหันหากันนะคะมันอยู่ตรงกลางม้วนอื แล้วอีกสักพักแล้วมันก็สอนว่าให้หนูเมตตามไม่พูดอะไรหนูก็ฟังเฉยๆแล้วเขาก็พูดให้หนูโกรธอีกมันก็ขึ้นมาอีกมวนๆมวนๆเป็นมวนแล้วเขาสอนหนูอ่ะหนูว่าหนูไม่ได้มีศีลแต่มันสอนศีลหนูว่าให้ให้ฟังแล้วก็ให้พูดดีๆอะเจ้าค่ะมันก็สอนดีอยู่แล,แล้วเมื่อเมื่อต้นปีเนี้ยหนูก็โกรธอีกอันนี้มัน โกรธมากแต่ว่ามันก็บอกหนูให้ให้ให้ดูเฉยเฉยแล้วก็หนูก็ได้ยินเสียงเลื่อเพันสูบฉีดเหมือนกับคนเอาปืนฉีดน้ำได้ใหญ่มาฉีดเล่นกันนะเจ้าคะ่ะแล้วก็หนูก็ตั้งสติแล้วก็พูดด้วยเหตุด้วยผลที่ดีพูดกับตัวเองหรือพูดกับคนที่ที่คุยด้วยออนะเ <ๆ S 2> จ้าค่ะออใช้<ม>ได้ แล้วก็เมื่อชักประมาณกลางปีเนี้ยมันมีสิ่งหนึ่งเวลาหนูนั่งสมาธิเนี่ยมันเข้ามาเป็นแถบแถบหนูทนไม่ได้เจ้าค่ะหนูก็จะต้องลุกขึ้นหนีมันมเป็นแถบแถบตรงไหนตรงประมาณอกตรงนี้เจ้าค่ะนูลุกหนีตลอดเวลาเป็นเวลาสามสี่เดือนมันทนไม่ได้หนดูไปแล้วก็เห็นใจที่ไม่ชอบค่ะใจที่กลัวมันไม่ชอบมันเมื่ออูที่ความรู้สึกเนี้ย เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วหนูนั่งภาวนาเป็นกลุ่มเจ้าค่ะแล้วเขามาอีกเจ้าค่ะหนูลุกหนีไม่ได้หนูเลยหนูเลยดูเขาอืม,มันทรมานเจ้าค่ะมันทรมานหนูก็ดูไปเรื่อยๆประมาณสิบห้านาทีแล้วเขาก็อ่อนลงหนูไปดูผิดตัวหรือไม่เจ้าค่ะหนูไปดูให้ตัวสภาวะที่เป็นอารมณ์มาล่อหนูไม่ได้ดูตัวจิต จิตที่กลัวจิตที่ไม่ชอบจิตที่ลาคาญียให้ดูตัวนี้มไม่ใช่ดูไอ้ตัวผพืที่เป็นแถบๆเลยนะั่นเจ้าค่ะดูผิดที่นะดูเข้ามาให้ถึงจิตเจ้าค่ะแล้วก็หนูเป็นคนซึ่งอย่าเอาความคิดความเห็นมาใช้ในการปฏิบัตินะอันนี้ถูกอันนี้ไม่ถูกอะไรเง,งี้ยเจ้าค่ะอย่าไปอย่าไปคิดเอา ให้อ่านจิตตัวเองไปเรื่อยๆอ่านให้ถึงจิตจริงๆอย่า้แถบๆนั้นไม่ใช่จิตหรอกเป็นอารมณ์ที่ถูกรู้พอเห็นนั้นแล้วจิตเกิดปฏิกิริยาจิตไม่ชอบจิตกังวลจิตกลัวดูตัวนี้เจ้าค่ะดูตัวนี้อย่าไปสนใจให้ตัวที่ถูกรู้ให้รู้ทันจิตตัวเองแต่ก็ต้องระวังอย่าไปประคองจิตให้นิ่ง แค่รู้ทันว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงในจิตใจของเราไปฝึกต่อไปเจ้าค่ะบ,บเบอร์ห้าอยู่ที่ไหนนี่อยู่ขา้างหน้านี้ส่งมาแล้วเบอร์เจอยู่ที่ไหนให้เบอร์เจ็ก่อนทางผ่านยกมือไว้เบอร์เจให้เบอร์ห้าตื่นเต้นเล่นไปก่อน อย่างหัวใจวายนะเออไม่ไหวสู้ใจกล้ากล<ม>คนไทยเนี่ยจะต่างกับคนจีนหน้าตาเหมือนกันนะแต่ต่างกันคือคนจีนเห็นใหม่นะคว้าพูดเลยไม่กลัวคนไทยจะกลัวใหม่แยงมากเลย<ม>อุตส่ายยกมือนั่นแต่ใหม่มาเนี่ยใจอย่างนี้นะใจกลัวอา้าวว่าไป หลวงพ่อหนูอยู่กับกายค่ะแล้วก็บริกรรมค่ะหนูเห็นร่างกายเป็นเวลาพูดอะค่ะมันเหมือนร่างกายเป็นถุงหนังที่พ่นลมออกมาแล้วกออ็บางครั้งเห็นร่างกายเป็นเหมือนเป็นถ้ำเป็นโพรงค่ะมีครั้งหนึ่งที่หนูนั่งนั่งสมาธิค่ะแล้ว จิตมันก็คิดนู่นนี่นั่นไปของมันนะคะแล้วก็ตกใจว่ามันบังคับไม่ได้มันไม่ใช่เราค่ะแล้วก็แล้วมันวิ่งกลับมาว่าเอาแล้วกายล่ะเนี้ยค่ะปรากฏว่าเห็นว่ากายมันเป็นโพงลงไปอะคะ่ะแต่ว่ามันยังเป็นตัวเราอยู่ค่ะแล้วก็ที่ที่สงสัยอยู่ตอนนี้ก็คือเวลาพูดเวลายิ้มเวลาหัวเราะค่ะหลวงพ่อมันมีอัตรา อ,อยู่ด้วยค่ะหลวงพ่อแล้วน่าเก่งไหมค่ะบางครั้งเห็นว่าตัวอัตตาพอเห็นอัตตาแล้วมันมันสลดลงค่ะหลวงพ่อ,อบางครั้งเห็นอัตตาแล้วมันไม่เป็นกลางค่ะหลวงพ่อ,อใช่ได้นะสลดรู้ว่าสลดไม่เป็นกลางรู้ว่าไม่เป็นกลางอย่างนี้เรียกว่าเรารู้ทันจิตของเราดีขอคำแนะนำเพื่อไปทำต่อค่ะหลวงพ่อทำในรูปแบบอะ หนูนั่งสมาธิดูกายค่ะแล้วก็ดูกระดูกค่ะลหลวงพ่อนั่งให้หลวงพ่อดูตอนนี้สั่นมากนี่แล้วมีสัญญาณเตือนให้ให,หยุดเทศแล้ว <c oughs> หนูบังคับเยอะไปนิดหนึ่งนะที่มานั่งสมาธิ้ บังคับตัวเองแรงไปบังคับให้นิ่งมากไปดูให้สบายสบายกว่านะสมาธิหนูยังไม่พอหลวงพ่อคะ่ะแล้วมีอีกอย่างนึงค่ะแบบหนูยืนรอลิฟต์อยู่ค่ะหลวงพ่อแล้วหนูก็ภาวนาาคิดว่าดูร่างกายหายใจอยู่แล้วม,มันมันเหมือนกับหนูไม่รู้ว่ามันเรียกอะไรคะ่ะแต่มันมันเหมือนกับว่ามันยังรู้เรื่องภายนอกอยู่แต่ว่าพอมีคนที่รู้จักเขาวิ่งเข้ามาหา สามสี่คนเนะะี่ยค่ะแล้วเขามายืนคุยด้วยคือได้ยินเขาแต่ว่าเหมือนขยับร่างกายไม่ได้เหมือนตอบสนองเขาไม่ได้แต่รู้ว่าต้องตอบสนองเขาอะคะ่ะไม่งั้นมันจะแปลกมากแต่มันก็เหมือนสัก<ร>พักนึงอะคะ่ะมันถึงขยับได้เรา<ะ>ไปเข้าสมาธิเพ่งอยู่จิต <c oughs> นะติดเพ่งนะไปฝึกสมาธิที่ดีที่ถูกไม่ใช่สมาธินิ่งๆนะไปฝึกเพิ่มไป ลวงพ่อก็เคยเป็นอย่างเนี้ยราลิฟอยู่นะแล้วเราก็หายใจเข้าพูดหายใจออกโทพอลิฟมาเปิดคนอื่นเขาเข้าไปเราไม่เข้ามันขึ้นไปแป๊ดเดียมไปติดอยู่กลางทางเ <c oughs> <c oughs> บอร์ห้านี่อยู่ข้างหน้านี้ มัสการค่ะหลวงพออ่อหนูเริ่มฟังหลวงพ่อประมาณต้นปีอะค่ะแล้วก็ลองฝึกด้วยตัวเองมาเรื่อยๆแต่ว่าก็คือฝึกในรูปแบบบ้างแล้วก็ส่วนใหญ่จะฝึกในชีวิตประจําวันนะคะแล้วก็พอจะรู้สึกตัวเร็วขึ้นแล้วก็เห็นว่าตัวเองรู้สึกอะไรเร็วขึ้นนะคะอารมณ์โกรธหรือว่าอะไรความความอยากหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะแต่ที่มาบ่อยๆเคย ชอบเหมือนกับพอทําอะไรสําเร็จแล้วชอบชมตัวเองอะค่ะไม่เป็นไรก็เลยไม่แต่ว่าก็คือหลังๆก็อาจจะมีแบบรังเลสงสัยอะค่ะว่าไอสิ่งที่หนูเห็นเนี่ยหนูเห็นจริงๆหรือว่าหนูคิดไปเองเพราะว่าหนูคิดเยอะก็รู้ว่าลังเลค่ะรู้ว่าลังเลรู้ว่าสงสยัยค่ะรู้อารมณ์ที่เป็นสภาวะที่เป็นปัจจุบันค่ะรู้เป็นช็อตๆไปที่ฝึกถูกแล้ว แต่ว่าตอนนี้จิตไม่เข้าบ้านรู้สึกไหมจิตเป็นเจ้าอยู่อย่างนอกนั่นแหละรู้ไปงั้นก็คือหนูอยู่ในในในร่องในรอยบ้านแล้วใช่ไหมคะอยู่แต่เพิ่มสมาธินะ,ะให้จิตนเข้าบ้านอย่าดึงจิตให้เข้าบ้านนะถ้าดึงล้วจะแน่นน,ะนี่ตอนน,นี้อย่างนี้ดึงอ,อย่าไปดึงอย่างนี้ใช้จิตปกตแิแล้วหายใจไปเรื่อย สงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างเดี๋ยวไม่เข้าบ้านเองถ้าไปดึงมันมันจะแน่นขอบคุณค่ะไปเชิญกลับบ้านจะตั้งใจสอนโยบถึงเก้าโมงครึ่งถ้าหลวงพ่อออกมาเก้าโมงสิก็เหลือ15นาทีนะ พระมีอะไรจะคุยกับหลวงพ่อไหมมีไหมแม้ครั้งที่สามมีอะไรจะคุยกับหลวงพ่อไหมไม่มีนิมนต์ด้าจัน์พระธรรมเทศนาได้จบลงแล้วติดตามรับชมและรับฟังธรรมดีๆเพื่อการปฏิบัติได้ทางช่องวิหารธรรม และทางช่องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังขอให้เจริญในธรรมทุกๆท,ท่านค่ะสาธุ